ไม่ไหวนะครับ อากาศหนาวเกินไปนะครับผมกองไฟอยู่ไกลเกินนะครับ ผมต้อง ทำการย้ายกองไฟมาข้างหน้านี้ด่วนๆนะครับ ตอนนี้ สวัสดีครับอยู่กับผมทอสนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงบริเวณป่าดิบเขานะครับ ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 2,000 เมตรนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพื้นที่ที่สูงขนาดนี้นะครับ สังเกตดูนะครับเถาวัลย์ที่ผมนั่งอยู่ จะเห็น พวกมอสนะครับ แล้วก็ตะไคร่เนี่ย เกาะเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับ เต็มไปด้วย พวกมอสนะครับ และแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดเรานะครับต้องมาพลากและหลงป่ามาอยู่ในสภาพป่าที่หนาวเหน็บแบบนี้นะครับ เราจะมีวิธีการสร้างที่พักแล้วก็ทำยังไงนะครับ ให้ร่างกายของเราเนี่ยอุ่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พื้นที่แบบนี้เนี่ยเราจะเอาตัวรอดยังไงนะครับ ให้เรา ไม่หนาวนะผมไปเราไปดูกันครับผม ทุกคนดูข้างล่างนี้ครับ เป็นแม่น้ำหรือว่าลำธารเล็กๆนะครับ จะมีต้นกล้วยอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับผม ว้าวเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ผมจะมีวิธีการรับมือยังไงนะครับ ถ้าเราต้องมาอยู่ในพื้นที่ป่าแบบนี้นะครับ สิ่งแรกก็คือเราต้องดูทำเลนะครับ ผมว่าทำเลที่เราจะอยู่เนี่ย มันดีหรือเปล่านะครับ อย่างเช่น ตรงนี้นะครับทุกคนสังเกตนะครับว่า ตรงจุดที่ผมอยู่นี้ มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะ ราบนะครับ ถ้าผมมา สร้างที่พักไว้ตรงนี้เนี่ย ก็จะทำให้ผมเองนอนสบายนะครับ แล้วก็ ตรงฝั่งซ้ายมือผมนะครับ ก็จะมี ขอนไม้ ขนาดใหญ่นะครับ ทำให้ผมสามารถที่จะก่อไฟตรงนั้นได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหา ฟืนเยอะนะ มาเดี๋ยวผมจะทำการ เคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เริ่มที่จะวางแผนสร้างที่พักนะครับผมด้วยกัน เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับที่พักของผมก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่นะครับ ก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันสร้างยังไงนะครับที่พักหลังนี้นะครับ ทุกคนก็ เป็นสไตล์แบบ bushcraft นะครับเป็นการสร้างโดยที่ใช้เสาสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็ไม้มาพาด แล้วเอาไม้นะครับเศษไม้ต่างๆเนี่ยมาคลุมไว้รอบๆแล้วเอาใบกระทือนะครับมาคลุมอีกที่หนึ่งเพื่อ ที่จะเอาชนะความหนาวได้ในคืนนี้นะครับที่จะมาถึงนะครับผม มาก่อนอื่นคือผมจะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูข้างในว่าผมเนี่ยได้ทำยังไงบ้างนะครับผมนี่นะนี่คือข้างในนะครับผม สังเกตว่าผมนะครับจะเอา พวกมอสนะครับมาปูอีกทีหนึ่งนะมา ดูครับว่า ผมจะให้ทุกคน ได้เห็นกันชัดๆนะครับว่า หลังมือผมนะครับระหว่างมอส กับใบตองอันไหนมันจะเย็นกว่ากันนะครับ นี่คือผมแตะที่มอสก่อนนะครับ โอ้โห คนละเรื่องนะครับ มอสเนี่ยมันจะมีความอุ่นกว่านะครับเพราะว่ามันแห้งแล้วแล้วก็มันไม่อมน้ำนะครับส่วนใบตองเนี่ย มันอมน้ำมันมีน้ำอยู่ข้างในจึงทำให้เวลาอากาศมันเย็นเนี่ยใบตองก็จะเย็นตามด้วยนะครับ ว้าวฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้า เรานะครับเอาใบตองมาปูนอนเนี่ยผมบอกเลยว่ากลางคืนนะครับหนาวอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราเอามอสนะครับมาปูทุกคนเห็นไหมครับว่า มันจะนุ่มมากแล้วก็ซับแรงแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้อย่างสบายนะครับหลายๆคนจะกังวลว่า เอ๊ะแล้วเรานอนพื้นแบบนี้มันจะปลอดภัยไหมแน่นอนครับว่ามันก็มีความเสี่ยงแต่ว่า ในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยเราไม่มีทางเลือกนะครับเราก็ต้อง นอนบนพื้นแบบนี้แหละแล้วก็หาอะไรมาปูทดแทนได้นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะทดสอบนอนให้ดูนะ ว่ามันนุ่มขนาดไหนนะครับผม ว้าว โอ้โห อันนี้คือผมจะเข้ามา จนสุดนะครับ ว้าวทุกคน ผมบอกแล้วว่าเป็นที่พักที่ ดี มากๆอีกหลังหนึ่งนะครับที่ผมเคยทำมานะครับผมมาครับผมจะให้ทุกคนดูว่าถ้ามุมมองจากผมออกไปข้างนอกเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับก็เป็นมุมมองนะครับที่มองจากด้านในออกไปด้านนอกนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมครับว่า ขาผมเนี่ยเหยียดจนสุดได้แบบสบายๆนะครับ ไม่อึดอัดแล้วก็รู้สึกว่ามันแคบแต่อย่างใดนะครับ แล้วขาผมนี่ครับไม่ ได้เลยออกไปด้านนอกนะครับจึงทำให้ ยังคงอยู่ในตัว บ้านอยู่นะครับผมจะ เอาขาผมเนี่ยด้านไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีพื้นที่กว้างพอที่จะทำให้ผมนอนได้อย่างสบายแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาได้นะครับข้างๆก็ปิดด้วยใบตองอีกทีนึงนะครับเพื่อกันลมเล็ดลอดเข้ามานะครับแล้วก็รวมถึงเหล่าสัตว์ตัวเล็กๆนะครับที่จะมาได้แต่นี่ปูด้วย มอสคือมันนุ่มมากจริงทุกคน สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือคานนะครับที่ อยู่ระดับสายตาผมนะครับไม่ได้ใกล้แล้วก็ไกลจนเกินไปนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับภายในนะ และคืนนี้นะครับผมก็จะนอนที่นี่นะครับผมเรามาดูกันว่าเวลาตกดึกมาเนี่ยอากาศมันจะหนาวขนาดไหนแล้วก็กองไฟจะช่วยได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ผมขอพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันตอนกลางคืนครับตอนเย็นๆนะ ตอนนี้นะครับทุกคนท้องฟ้าก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอยากทุกคนเห็นตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือ ทั้งหมดนะครับที่ ผมไปหามานะครับ บอกแล้วว่า อากาศหนาวแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ก่อไฟเนี่ยอยู่ยากนะครับ เราต้องมีกองไฟขนาดใหญ่เอาไว้ เพื่อที่จะ เผาไหม้ทั้งคืนนะครับนี่เลย ใส่เข้าไปนะ นี่เหมือนเป็นเตา อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเค นี่เลยนะผมก็จะเก็บท่อนหนึ่งไว้นะครับ เพราะมันเต็มละ เข้ามาตรงนี้แหละ เผื่อหนาวๆกลางคืนน่ะผมจะได้ มาสุมไฟเพิ่มนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวก็จะ เข้านอนเลยแล้วกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วแน่นอนว่าผมจะไม่ปล่อยให้ประตูของผมนะครับปล่อยว่างแบบนี้นะครับผมมีอันนี้อยู่ นี่นะครับก็คือส่วนที่เหลือ ที่ ไปตัดมานะครับ โอเค นี่นะก็คือประตูของผม แบบชั่วคราวนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปนอนข้างในนะ ไปเราเข้าไปดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ว้าว อากาศเย็นมากทุกคน นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่คือ ข้อเสียของการที่เรานะครับไม่ยกพื้นนะครับก็จะเจอกับพวกแขกรับเชิญที่ อาจจะมานอนกับเราด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรผมมีวิธีการแล้วก็เทคนิคในการนอนยังไงให้รู้สึกว่าตัวเอง ปลอดภัยไม่ให้แมลงเข้าหูนะครับผม นั่นก็คือ นี่ครับ เรามีเสื้อข้างในใช่ไหมครับ อย่างนี้นะครับผม เราต้องยอมสละเสื้อข้างในเพื่อที่จะเอามา คลุมโปงเป็นไอ้โม่งนะครับผม มาเราก็ต้อง ยอมสละ บางอย่างเพื่อให้บางอย่างปลอดภัยนะครับ นี่นะครับเราก็เอาเสื้อตัวในของเรานะครับผม มาปิดแบบนี้นะครับ ปิดแบบนี้ เพื่อให้เวลาเรานอนกลางคืนนะครับจะทำให้เหล่าแมลงที่จะมานอนกับเราเนี่ย ได้ไม่ยุ่งกับเราได้นะครับ ก็จะเอาเสื้อตัวในของเรานะครับปิดลักษณะแบบนี้แล้วถ้าหากว่าเราจะนอนนะครับเราก็แค่เอาข้างล่างนะครับดันขึ้นไปข้างบนนี่นะครับ เท่านี้ แมลงนะครับก็ไม่มายุ่งกับเราแล้วแล้วก็ตรงคอนี้นะครับเราก็ใส่ไปข้างใน เพื่อให้คอเราอุ่นนะครับเวลานอนกลางคืนเนี่ยจะทำให้ เราไม่หนาวนะครับผม โอเคนะครับก็ วิธีนอนถูกต้องก็ประมาณนี้นะครับวิธีนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับเวลาผมนอนป่าเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีนี้แหละครับในการป้องกันเหล่าแมลงเพราะว่า ต่อให้เราหลับไปนะครับจมูกเรา ก็ยังเป็นส่วนที่ต้องหายใจแล้วก็อาจจะเป็นมีพวกแมลงนะครับมาเข้ารูจมูกเราได้สำคัญที่สุดก็คือหูนะครับ ถ้ามีมดหรือมีอะไรเข้าหูเราเมื่อไหร่แล้วก็ เราต้องลำบากอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราใช้วิธีนี้ จะทำให้หูของเราปลอดภัยตาจมูกปลอดภัยนะครับแล้วก็ <laughs> เราทำบ้านมาทั้งวันเนี่ยเสื้อก็จะมีกลิ่นหน่อยๆนะครับก็ต้องทนเอานะ <laughs> ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะ นอนไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวผมก็จะ เข้านอนนะครับผม โดยที่นี่ฮะ ผมมีกระเป๋าเอาไว้กอดนอนนะครับผมเวลานี้อะไรที่มีรอบตัวเรานะครับทำให้เราอุ่น เราก็คว้ามาซะนะครับผมแล้วก็ ผมนอนนะครับผมจะไม่ถอดรองเท้านะครับผมเพื่อให้ร่างกายผมเนี่ย อุ่นนะครับส่วนเท้าเนี่ยเป็นส่วนที่เส้นประสาทอยู่เยอะนะครับถ้าเท้าเราหนาวเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเนี่ยเราจะ รู้สึกหนาวทั้งตัวนะครับวิธีง่ายๆก็คือเอากางเกงเข้าไปในรองเท้าครับ เผื่อเวลากลางคืนเราขยับเนี่ย กางเกงมาจะดึงขึ้นมาแล้วเราจะหนาวได้แล้วก็อาจจะมีพวกแมลง เข้ามาได้นะครับเราก็ต้องทำการ เอากางเกงไว้ในรองเท้านะครับผม อย่างเงี้ยนะครับ โอเค เท่านี้ผมก็รู้สึกว่า ร่างกายผมทุกส่วนนะครับถูกปิดอย่างมิดชิดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หัวนะครับแต่หัวสำคัญสุดนะ ไม่ต้องห่วงว่าตากล้องนอนไหนนะครับโอ้โหนี่ฮะ พื้นที่เยอะแยะครับทุกคน นี่อ่ะตากล้องลองมาดูนี่ลองเข้ามา เลยนะครับเดี๋ยวคนดูจะหาว่า ปล่อยให้ตากล้องต้องนอนคนเดียวนะครับ อ่ะ นี่ผมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตากล้องอยู่ตรงนี้เห็นไหมเรานอนได้สองคนสบายๆนะครับ นี่ สองคนนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ตากล้องปิดตากล้องปิดประตูเลย นี่นะครับก็คือ ประตูของเรานะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มิดชิดแต่ก็ ป้องกัน พวกลมนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ผนังบ้านผมทั้งสองฝั่งเนี่ยการันตีได้เลยว่า สบายแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนสังเกต เสียงข้างๆผมนะครับเสียงฝั่งขวาจะได้ยินเหมือน เป็นเสียงแม่น้ำไหลนะครับซึ่งนั่นแหละครับทำให้เราหลับสบายทั้งคืนนะครับผม ไม่ไหวนะครับอากาศหนาวเกินไปนะครับผมกองไฟอยู่ไกลเกินนะครับผมต้อง ทำการย้ายกองไฟมาข้างหน้านี้ด่วนๆนะครับตอนนี้ และอย่างคือดูครับมันเริ่มมอดแล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงนะครับผม ต้องย้ายมาใกล้ๆครับ โอ้ เพราะฟืนเมื่อกี้ก็มอดเกือบหมดแล้วนะ โอ้ หนาวมาก ไม่ไหวทุกคน และอย่างคือ ผมอยู่ใกล้ลำธารเกินไปนะครับ มันทำให้ กลางดึกแบบนี้เนี่ย อากาศเย็นจริงๆครับ ตอนนี้คือถ้าผมหายใจเนี่ยผมแสบคอนะเพราะว่าอากาศเย็นเกินไปนะครับ โอเค ว้า ลำธารอยู่ข้างหลังผมเองนะครับ ทำให้ อากาศเย็นมากเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเย็นมากๆนะครับแล้วก็ มันคลายความมันระเหยนะครับ มันทำให้บรรยากาศโดยรอบเนี่ยเย็นไปด้วยดีนะครับที่ที่พักผมเนี่ย มีพวกใบกระทือนะครับมาปกคลุมไว้เยอะพอสมควรทำให้ ค่อนข้างจะอุ่นนะแต่ว่า ก็ยังไม่สู้เท่ากับที่ผมเนี่ย ต้องมาก่อไฟแล้วอยู่ข้างๆกองไฟแบบนี้นะครับ วิธีที่จะเอาชนะความหนาวได้ก็คือ นี่แหละครับกองไฟนะครับผมมันจะช่วยได้ หนาวจริง โอเครู้สึกอุ่นขึ้นมาเยอะเลยครับ ผมจะไม่ปิดแล้วนะไฟนี่แหละ โอเค โอ้ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตามที่เห็นไปนะครับ กองไฟก็ มอนหมดเลยนะครับผม หนาวมากครับเมื่อคืนเนี่ยผมนะต้องออกมาย้ายกองไฟนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะนอนไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่า หนาวจริงๆนะครับ บนพื้นที่สูงแบบนี้กลางคืนนี่คือ แล้วยิ่งช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับผมนี่โอ้โหนอนม้วนตัวเป็นรูปตัวแอลเลยนะครับทีนี้ <laughs> โอเคนะครับก็ ที่พักหลังนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้มันก็ไม่ได้ทำซับซ้อนแล้วก็ ตอบโจทย์มากๆในการเข้าไปพักผ่อนนะครับทำให้เราน่ะนอนได้สบายแล้วก็ ไม่แคบเกินไปนะครับรวมถึง เราควรที่จะก่อไฟไว้ข้างหน้านี้นะครับ จะทำให้เราอุ่นถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะหนาวมากนะครับถ้าก่อไฟไกลเกินไปนะครับ น้ำนี่เย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งเลยนะครับทุกคน โอ้โห
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าหากว่าชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Jungle Creative นะครับ ไว้คลิปต่อไปผมจะไปทำอะไรอีกก็รอรับชมได้เลยนะครับผม นี่นะครับที่พักตอบโจทย์มาก โอเคนะ แล้วก็หาเขียดๆสักหน่อยนึง เท่านี้ ก็ กลับบ้านได้นะผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย